ใหญ่แล้ว โอ้โหคนเขารักรถโอ้ยผ้าดำปีเลย ผ้าดำปี รักรถเหมือนตาไหมลูกรักรถเหมือนตาไหม โอ้เช็ดตรงไหนโอ้ตรงนั้นก็เลอะตรงนั้นมันก็เลอะ ตรงไหนอีกลูกตรงไหนมันเลอะอีกโอ้ โอ้ยตรงไหนมันเลอะอีกลูกระวังหัวทิ่มค่อยๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยดูทับโอ้โห ระวังหงายหลังครับระวังหงายหลังครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้เช็ดโอ้เช็ดเช็ดเช็ดโอ้เช็ดพวงมาลัยด้วยโอ้เช็ด คนรักรถเนาะ คนรักรถเนาะรักรถจริงๆเนาะรักรถเหมือนตาเลย โอ้ทำความสะอาดทุกที่โอ้โอ้โอ้ตรงนี้โอ้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เล่นแล้วต้องทำความสะอาดด้วยนะครับทุกคนเห็นไหมนี่ต้องทำอย่างนี้นะครับ โอ้ตรงนี้ตรงนี้ตรงปุ่มด้วยนะครับต้องทำความสะอาดตรงปุ่มด้วยนะครับตรงปุ่มครับเรากดบ่อยจ้าครับครับปุ่มนั้นละครับ อ้าว ทีเดียวสิครับกดทีเดียวสิครับ กดทีเดียวครับ ทำความสะอาดปุ่มแล้วเหรอ ตรงไหนอีกตรงไหนอีกทำครับตรงไหนอีก โอ้ตรงไหนอีกลูกตรงไหนอีก ลงเองสิครับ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  ลงเองสิครับเอาปิ้งเอาเช็ด ถูถูถู อ๋อมีไฟอย่าไปดึงมันสิลูกเนี่ยถ้าไปดึงเดี๋ยวหักเนี่ยเนี่ยงัดใหญ่แล้วงัดใหญ่แล้ว พอยังเอาไปทิ้งถังขยะไป เอากระดาษไปทิ้งถังขยะไปโอ้โหเช็ดคันนั้นด้วย โอ้โหจะเช็ดคันนั้นด้วยเหรอเช็ดด้วยเหรอเอาทิ้งถังขยะไหนถังขยะอยู่ไหน ไปเอาไปทิ้งถังขยะเช็ดเสร็จแล้วไปทิ้งถังขยะ เช็ดเสร็จแล้วยังเสร็จแล้วไปทิ้งถังขยะไป ไปคนเก่ง ไหนถังขยะอยู่ไหนลูก ไปเอาไปทิ้งถังขยะลูกไป ไหนทิ้งไหนครับทิ้งลงไปทิ้ง ทิ้งครับทิ้งเลยลูกใส่ลงไปใส่ลงไป ใส่ใส่ปล่อยเลยปล่อยเก่งมากตบมือให้หน่อยลูกตบมือให้หน่อยไหนตบมือให้ตัวเองหน่อย เก่งลูก โอ้โหรถสะอาดแล้วรถสะอาดแล้วหลานยายรถสะอาดแล้ว